ทำอะไรอะ
เด็ดกะเพราเลย
ทำอะไรกินวันเนี้ย
ผัดกะเพราปลาหมึก หมูแพง ต้องกินปลาหมึก
หิวข้าวยังข้าวไม่สุกนะ
ทำไม
กินกุ้ยช่ายไหม ซื้อมา
มาเดี๋ยวมาลองท้องซะหน่อย ว้ากล่องใหญ่จริงเชียว กินดี ไม่กินไง
ไม่เอาอ่ะ
หรือ
อิ่มอยู่
อืม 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 อืมอืม ทำไม ถึง
กุ้ยช่ายวาซาบิ
โอ้ย สรรหาทำไปด้วย
กินอีกไหม อร่อยไหมจ๊ะ